ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Restoreclix นะครับ ซึ่งเป็นเว็บใหม่ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับผมมันจะแจกมา ยี่สิบห้า เหรียญใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่ Verify Account ซึ่งการ Verify Account นะครับผมก็จะเสีย หนึ่งจุดห้า นะครับเหรียญ ซึ่งเราก็ต้องมี หนึ่งจุดห้า เหรียญในการโอนเข้ามา Verify Account อีกทีหนึ่งนะครับผม หรือจะจ่ายเป็น Bitcoin ก็ได้ หรือจะจ่ายเป็น Payeer นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่มันจะทำได้ ยี่สิบห้า เหรียญนั่นก็คือซื้อโฆษณาครับ ซื้อโฆษณา แต่เราก็ต้อง Verify Account ครับ Verify Account ในการซื้อโฆษณา ซึ่งเงินที่เราจะถอนได้จริงๆ นั้นก็คือตรงนี้ครับ Account Balance นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ Account Balance ซึ่งมันจะถอนขั้นต่ำยังยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ สมมติว่าเราถอนเป็น Bitcoin แล้วกัน อ่ะ เนี่ย ลองถอนดูหน่อย อ้าว มันต้อง Verify อีกนะฮะ ถึงจะถอนได้ โอ้โห ยังทำอะไรไม่ได้เลยฮะ สำหรับเว็บนี้ก็ต้อง Verify Account กันก่อนนะฮะ ถึงจะทำอะไรทุกอย่างบนเว็บนี้ได้นะครับ เราก็ทำได้แค่กดโฆษณาแล้วฮะ เอาเป็นว่าเข้าใจกันตามนี้นะฮะ กดโฆษณาอย่างเดียวนะฮะ อ่า นี่ฮะ กดโฆษณา รอห้าวิครับ อ่ะ รอขีดตรงนี้เต็มมันก็จะขึ้นนะฮะ รอบละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ โอ้โห เหมือนเราเดินอะไรไม่ได้เลยฮะ เว็บนี้ เว็บนี้นะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่ Verify Account ก็เข้าใจกันตามนี้นะครับ อ่ะ ก็มาอธิบายแค่นี้แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ฮะ ผมไม่มี หนึ่งจุดห้า เหรียญด้วยนะครับ อ๋อ โอเคครับ ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับ เว็บนี้ <laughs> ใช้ช่องทางโฆษณานะครับ Funstream นะครับผม ตอนนี้ยังจ่ายอยู่นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็จะถอนอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมาถอนให้ดูแล้วกันนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ไปแค่นี้นะครับ เว็บนี้ก็ต้อง Verify Account ก่อนนะครับ ถึงจะทำอะไรได้ในเว็บนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ